ตัวอย่างข้อสอบ พระราชบัญญัติพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา พุทธศักราช 2562 ข้อที่ 1 พระราชบัญญัติพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา พศ 2562 มีผลบังคับใช้ครั้งละกี่ปี ตอบขอ 7 ปี ข้อที่ 2 วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ข้อใดสำคัญที่สุด ตอบก คิดค้นและพัฒนานวัตกรรมการศึกษาและการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียน ข้อที่ 3 ประธานคณะกรรมการนโยบายพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา หมายถึงข้อใด ตอบขอ นายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมาย ข้อที่ 4 ผู้ใดเป็นประธานคณะกรรมการบริหารพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ตอบค ผู้ว่าราชการจังหวัด ข้อที่ 5 ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา คือข้อใด ตอบคผู้ว่าราชการจังหวัด ข้อที่ 6 จังหวัดใดประสงค์จะเป็นพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ให้คณะผู้เสนอโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการในข้อใด ตอบกคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด ข้อที่ 7 หลักสูตรการศึกษาของชาติในปัจจุบันเทียบกับหลักสูตรที่ทดลองใช้ในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา มีสิ่งใดที่เหมือนกัน ตอบงคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ข้อที่ 8 ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการประเมินผลการดำเนินงานและการบริหารจัดการพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ตอบงทุก 3 ปี โดยคณะกรรมการอิสระแต่งตั้งโดยคณะกรรมการนโยบาย ข้อที่ 9 ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาตามพระราชบัญญัติพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาพ.ศ. 2562 หมายถึงข้อใด ตอบกพัฒนาการของผู้เรียนทั้งในด้านความรู้ สมรรถนะทักษะและเจตคติ ข้อที่ 10 โรงเรียนบ้านร่มเย็นสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีความประสงค์จะเป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ควรดำเนินการในข้อใด ตอบงขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ข้อที่ 11 หลักเกณฑ์ที่ใช้ในการพิจารณาจัดสรรงบประมาณเพื่อให้เกิดผลลัพธ์เชิงคุณภาพสูงสุด ของพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาทั้ง 6 พื้นที่คือข้อใด ตอบงจัดสรรงบประมาณตามความต้องการเฉพาะของแต่ละพื้นที่ และบริบททางสังคมวัฒนธรรม และความพร้อมของผู้เกี่ยวข้อง ข้อที่ 12 พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาบนเกาะมีเป้าหมายพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นเพื่อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น และวิถีชุมชนแต่ต้องใช้งบประมาณในการวิจัยและพัฒนามากกว่าปกติ ควรใช้เกณฑ์ใดในการพิจารณาให้การสนับสนุน ตอบงพิจารณาจัดสรรงบพิเศษสนับสนุนงานวิจัยท้องถิ่นในพื้นที่เกาะที่มีบริบทเฉพาะ ข้อที่ 13 นักการศึกษาคนหนึ่งเข้าใจว่าพื้นที่นวัตกรรมคือการทดลองนโยบายโดยไม่ยึดหลักการเดิมของกระทรวง ซึ่งอาจสร้างความเข้าใจผิดต่อประชาชน หากท่านต้องชี้แจงนโยบายนี้ท่านควรเน้นสาระใดมากที่สุด ตอบกชี้แจงว่าพื้นที่นวัตกรรมมีความยืดหยุ่นเพื่อพัฒนาในกรอบของกฎหมายโดยเน้นประโยชน์ของผู้เรียน ข้อที่ 14 พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาถูกออกแบบขึ้นโดยมีจุดมุ่งหมายใดเป็นหลัก ตอบงเพื่อให้พื้นที่สามารถพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของตนเอง และสร้างต้นแบบการปฏิรูป ข้อที่ 15 เหตุใด ความยืดหยุ่นในการบริหารจัดการ จึงเป็นหนึ่งในจุดมุ่งหมายสำคัญของนโยบายพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา ตอบคอ เพราะทำให้การตัดสินใจทางการศึกษาสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนและชุมชน ข้อที่ 16 จุดมุ่งหมายของพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาในด้านการเรียนรู้ของผู้เรียนคือข้อใด ตอบงอ ส่งเสริมการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ข้อที่ 17 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าทอง สนใจเข้าร่วมโครงการพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา เพราะต้องการจัดหลักสูตรสถานศึกษาเฉพาะของตนเอง แต่มีข้อกังวลว่าหากเข้าร่วมแล้วจะไม่สามารถรับงบอุดหนุนจากรัฐได้ตามปกติ ถามว่าข้อกังวลนี้ถูกต้องหรือไม่ ตอบขอ ไม่ถูกต้อง เพราะโรงเรียนยังคงได้รับงบอุดหนุนจากรัฐตามปกติ ข้อที่ 18 โรงเรียนบ้านนาในอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ต้องการสมัครเข้าร่วมพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา แต่โรงเรียนอยู่ในอำเภอที่ยังไม่ได้ประกาศเป็นพื้นที่นวัตกรรม ตามพระราชบัญญัติโรงเรียนสามารถสมัครเข้าร่วมได้หรือไม่ ตอบงอ ไม่ได้จนกว่าจะมีการประกาศให้อำเภอนั้นเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่นวัตกรรม พบกับ EP ต่อไป ขอให้ทุกท่านสอบผ่านขอบคุณค่ะ